สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า เราดูไลฟ์สดของครูชาไทย ตอนสองป้าไปกินข้าวเมื่อคืน มีน้องน้ำแข็งไปด้วย น้องน้ำแข็งเวลาอยู่กับป้าถอน ป้าจำลองน่ารักอ่ะ โดยเฉพาะกับป้าจำลอง เวลาหัวเราะหรือทำอะไรออกมา ก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆ ไม่เหมือนอยู่กับเมียดาราอ่ะ อยู่กับเมียดาราดูน้องเขาจะเก่งๆ ไม่ค่อยร่าเริง เหมือนอยู่กับป้าสองป้านี้ วันนี้ดูน้องนั่งกินข้าวกับป้าจำลอง เหมือนยายหลานแท้ๆ ดูอบอุ่นมากๆ เดี๋ยวมีคนอิจฉาแน่ๆ เห็น FC ดาราด่าสองป้าแล้วว่า ไปสู่ฮกกับพี่ออ่างน่ะ เดี๋ยวทัวร์ลงสองป้า ไม่เชื่อคอยดู หลังจากที่โพสต์นี้มีการโพสต์ได้ไม่นาน ก็มีโพสต์หนึ่ง ได้โพสต์ขึ้นว่า ป้าถอนเนี่ย เริ่มคบไม่ได้แล้วนะ นางเอาไลฟ์สดไปให้พระคุย พระท่านบอกว่า ไม่ได้ขอให้มาสร้างศาลาให้ ท่านคงอ่านในคอมเมนต์อ่ะ เลยตอบไป โดยโซเชียลก็บอกว่าป้าถอนนั้นเป็นนกสองหัว พิจารณาเอาเองเด้อ ถ้ากล้าไปเหยียบบ้านของลุงอีก ก็มึนสุดๆ แถวบ้านคำว่าเพื่อนรักเขาจะไม่ทำกันแบบนี้ ตั้งแต่ดูมา6 เดือน ยังไม่เห็นทำตัวเป็นเพื่อนที่ดี อย่างปากว่าเลย มาต่อกันที่ที่มีกระแสมาอีกนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ลุงพลจะมีการสร้างพญานาค โดยชาวโซเชียลท่านนี้ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม โดยบอกว่า ถ้าที่ดินตรงนั้นเป็นที่สปก.เรื่องจะสร้างพญานาคตรงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ศึกษาที่ดินที่ครอบครองหรือยัง ทำเกษตรกรรมได้อย่างเดียวเท่านั้น ทำประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้ และผู้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินสปก.จะต้องมีฐานะยากจน รู้เรื่องอะไรบ้างจ๊ะ พบท.5 คืออะไรก็คือพบท.เป็นภาษีบำรุงท้องที่ ซึ่งยกเลิกไปแล้วตั้งแต่ปี 2551 ถ้าป่าไม้ไปตรวจสอบแล้วไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือโฉนดเขาจับนะครับ ตรวจสอบพื้นที่ที่จะสร้างหรือยัง แล้วเงินที่รับบริจาคมา จะเอาไปทำอะไร ถ้าสร้างไม่ได้ ไหนตอบสิ เงินบริจาคจะทำยังไงดีถ้าสร้างไม่ได้ เสือเหลืองก็ช่วยไม่ได้นะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ถ้าที่ไม่ใช่ที่สปก.สร้างได้แต่ต้องขออนุญาตให้ถูกต้อง ขอหรือยัง เห็นดาราประกาศว่าเป็นที่พทบ.5 อะไรนี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่าหนักกว่าสปก.อีก จริงดิอยากให้โดนสักที ถ้าเป็นพทบ.นี่คือปัญหาตามมาแน่ ดูเลยแล้วที่จะสร้างตามกฎหมาย ที่ตรงนั้นมันเป็นคลองเก็บน้ำ เขาต้องวัดจากกึ่งกลางของคลอง มา15 วา และนับจากถนนหลวงอีก15 วา ดูแล้ว ที่ตาพลจะเหลือไม่นั่น แม้แต่ที่ที่สร้างบ้านด้วย เรารู้เพราะว่าบ้านเรา หน้าติดถนนหลังติดคลอง การจะวัดที่ไม่ได้ใช้เวลาแค่วันเดียวจบนะ ต้องรอเจ้าหน้าที่เข้ารังวัดที่ดิน รอเจ้าหน้าที่ปักหมุดเป็นเดือนเป็นเดือน งานรัฐก็รู้ว่านานขนาดไหน เหมือนกับว่าไม่ศึกษากันเลยทำเอามันเอาหน้า แบบนี้อาจโดนให้รื้อถอนออกได้ไหมคะ ถ้าที่สปก.ปลูกไม่ได้แน่นอน ที่ตรงนั้นลุงแบ่งซื้อมาจากครูเกษียณท่านหนึ่ง ในราคา 100,000 บาท ที่ตรงนั้นยังเป็นที่สปก.ซึ่งซื้อขายย้ายเปลี่ยน โอนให้คนอื่นที่ไม่ใช่สายเลือดไม่ได้ หรือจะฟ้องครอบครองปรปักษ์ก็ไม่ได้ ฉะนั้นการซื้อขายก็เป็นโมฆะค่ะ ในเมื่อที่ดินตรงนั้นไม่ใช่ของลุง ลุงจะทำอะไรได้ ให้เขาออกมารังวัดไม่ใช่เจ้าของสปก.ของรัฐซื้อขายไม่ได้ นอกจากเป็นมรดกโดยชอบธรรม แต่ถ้าเป็นสปก.เอกชนที่ยกให้รัฐก็อีกเรื่องหนึ่ง ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ ก็พาบอกแล้วว่าต้องสร้างให้เสร็จไวๆไง ถ้าไม่เสร็จก็ถึงตาย ก็เลยเปิดรับบริจาค เสือเหลืองได้กล่าวไว้ ดาราเลยเปิดรับบริจาค โดยไม่ฟังคำเตือนของหมอปลาเลย เชื่อสิ สักวันมันจะขัดใจกันเอง มาลุ้นกัน ที่ปลูกบ้านของพระเอกเชื้อเจ้าบาดาล ไม่ใช่ของหมอหง แบ่งซื้อจากลานมันข้างๆเจ้าของเก่าเป็นครูเจ้าของสวนยางและลานมันข้างบ้านนะคะ เห็นบอกว่าเป็นพทบ.5 มีทะเนะบอกทำได้ พรุ่งนี้จะให้จิมมี่ไปติดต่อสอบถามที่อบต.ค่ะ ก็บอกอยู่ไงไม่เข้าใจหรอถ้าไม่ใช่สปก.ทำได้ไง ถ้าเป็นที่พทบ.ก็ไม่ได้นะเขายกเลิกไปแล้วพทบ.เนี่ย และก็มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า เขาว่ากันว่าเพจดัง V3 แฝงตัวเป็นยูทูบเบอร์อยู่ในกกอก คอยปั่นลุงกับป้า คอยสืบลุงกับป้า save support ตัวเองให้ดีนะคะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า จับได้เอาให้หนักพวกนี้ จักกีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้แสดงความคิดเห็นว่า ผมกลับไปจะดูให้นะครับ รู้ค่ะและตอนนี้ลุงก็รู้ว่ามันเป็นใคร เป็นห่วงลุงกับป้าจังค่ะ ไม่ต้องห่วงลุงหรอกค่ะ ลุงกับป้ามีบอดี้การ์ดอยู่ เดี๋ยวแพ้ภัยตัวเอง ลุงพลเขามุ่งแต่ทำบุญ จะทำร้ายลุงเพื่ออะไรไม่เข้าใจ ลุงก็ไม่เห็นแก่ได้ ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อน ไม่เข้าใจคนพวกนี้ ใช่เพราะอ่านบางครั้ง รู้สึกเหมือนพยายามทำให้คนไม่ชอบลุงนะ เพราะจับทุกประเด็น ขนาดเตะกองคลายเครียด ก็จับมาเขียน ลุงก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งมีอารมณ์เหมือนกัน แกก็เหนื่อยอาจจะหงุดหงิดบ้าง พักผ่อนน้อยก็เที่ยวจับผิด ช่วยกันสังเกตนะ พวกเราถ้าเจอไล่มันออกไปซะ อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไปตามเวรตามกรรมเถอะค่ะ ฟ้าดินคงเป็นพยาน อาจจะเป็นจริงน่าสงสารลุงพลนะ ลุงพลอยู่ที่สว่างเขาอยู่ที่มืด หมายถึงลุงพลมีคนจับจ้องอยู่ใช่ไหมคะ สาธุคนดีอย่างลุงพล หากเป็นอะไรไปอย่างน้อย FC ก็เยอะ คงช่วยกันระดมลงขันแน่ อยากให้ลุงพลแคล้วคลาดจากภัยพยันอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ระวังตัวด้วยนะลุงพล ให้คอยสังเกตดูว่าเป็นคนไหน ห่วงมากๆค่ะ ดีนะไม่เตะปาก เครียดหลายเนาะ คนเราจับทุกขณะจิต ใครจะทนไหว รู้หน้าไม่รู้ใจ ใครเจอก็ถีบมันออกไปจากบ้านลุงพล ให้หน่อยนะคะ ช่วงหลัง YouTube หน้าใหม่เยอะจริงๆ และที่น่าแปลกเขาเหมือนอยู่ในเหตุการณ์ทุกครั้ง ที่นำมาโพสต์ ผู้หญิง YouTube ที่สวยที่สุด อักษรย่อให้หน่อยค่ะ อยากรู้ ขึ้นต้นด้วยตัวเอสขึ้นหน้าไงครับ ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา จะแฝงจะสืบอะไรก็ไม่ต้องกลัว เพราะสิ่งที่ทำไม่ได้ผิดกฎหมาย ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เท่าที่ดู ไม่ว่าลุงป้า จะเดินไปไหน จะทำอะไรกล้องก็คอยจับ และไลฟ์ตลอด ก็เห็นแต่ลุงทำประโยชน์เพื่อสังคมซะมากกว่า ไม่เคยเห็นลุงมีส่วนตัวเลยแม้แต่น้อย เหนื่อยสุดๆ ลุงป้าหลบไปนอนพักผ่อน ก็ยังไปถ่าย มาลงก็คืออะไร เหลือแต่เข้าห้องน้ำแค่นั้น อารมณ์คนบางครั้งก็มีบ้าง หลุดบ้าง ก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกกันบ้าง ยังไงก็จะติดตาม ให้กำลังใจลุงกับป้าไปตลอด จนกว่าพวก YouTube เลิกลง ให้ดูสิ สู้ๆนะลุงป้า ครับ คนทำดีไม่เห็นแกจะกลัวกล้องเลย เวลาจะกินจะนอน แทบไม่มี ผมติดตามแกตลอดครับ ขอขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนที่รักและเคียงข้างข้างแกตลอดไป เขาล้วงข้อมูลให้เพจดังเอาลุงป้าไปด่าไง เดี๋ยวก็แพ้ภัยตัวเองครับ ของบางอย่างไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ มันจะเข้าตัวจำไม่ได้หรือว่าเขามีทีมเหมือนจะหวังดีตีซีหลังบ้านกับชาวบ้าน ถ่ายนิดหน่อยๆ แต่ข้อมูลเพียบ เอาแต่เรื่องไม่ดีไปตีแผ่ เขียงหน้าน้อยคอยรักไง น่าสงสารลุงพลนะ พอดังหน่อยก็มีมารมาผจญ ให้แกมีความคิดเป็นของตัวเองมั่ง ให้แกตัดสินใจเองมั่ง ถีบออกไปเลยพวกปลุกปั่นเนี่ย ให้ออกจากกกอกเลย บาปบุญมีจริงนะจ๊ะ จะบอกให้ สงสารหมอปลาคุณน้ำฟ้า พี่อุ๊บ เขาเป็นคนหวังดีที่สุด มาทำเสียหมดพวกยูทูบเบอร์เนี่ย